อืม ถึงผ้ายังคือแปลกแท้ คือเป็นสีแนวนั้น
บ่ตัดออกแล้วคือสิหา สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนหลังจากที่ข้าพเจ้าไปหาเห็ดมาได้บักหลายๆหนึ่งพี่น้อง <coughs> ตอนนี้จักโมงจักนาทีลอยเบิ่งโทรศัพท์ดูโมงสี่สิบแปดนาทีเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาถาเบิ่งเนาะว่าเฮาสิล้างเห็ดสองโลนี่จักชั่วโมงเนาะเพราะว่าเห็ดปวกมันเป็นหยังที่ล้างยากยากพี่น้องแต่ว่าเก็บนี่ม่วน
ยากก็แม่นยากขึ้นมาได้ยากยาก
ยังมีดมันเอามาอันเดียวเนาะไปขูดอันเดียว
เด้บ่วงน่ะ
คือว่าถ้าผู้ใดได้ขูดก็ล้างผู้เดียวพี่น้องน้ำก็คือล้างสองน้ำเนาะบรรยากาศมื้อนี้ร้อนร้อน
ฮ้อนก็ฮ้อนฮ้อนยากก็ยากยาก
<laughs> เขาบอกว่าเด็ดตีนมันไว้บนเก่าแล้วมันออกหลายบ่
อือเด็ดนี่ก็เด็ดอืมเด็ด
อืมบ่ต้องขูดแล้วก็ยังเนาะไผจะขูดแล้วนะแม่นบ่แม่นเห็ดขูดเองบ่นี่
อันเฮานี่ขูดมันบ่ได้แซ่บนะขูดก็ได้หยาบ
เออ หยาบบ่แต่ว่าตีนเห็ดจิ๋วนี่แซ่บอยู่กว่าเห็ดเห็ดบานบ่
หยาบ อันดอกตุ้ยๆจั่งขูดเอาคันว่าดอกน้อยน้อยบ่ต้องขูดเราก็ยังตัดเอาโลดนี่หยาบมันหยาบทั้งบ่แซ่บ
อันขึ้นชื่อว่าเห็ดปวกเห็ดปวกนะพี่น้องกินก็แล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่าเราน่ะส่วนหลายแม่นเดี๋ยวนี้จักแม่นหยังปีนี้มักกินเห็ดระโงกแต่เก่าน่ะมักเห็ดปวกปีนี้คือสิแบบมักหาเลยแต่ว่ากินนี่เห็ดระโงกเพราะว่าเห็ดระโงกปีนี้บ่ทันได้ออกบ้านเรานะและอีกอย่างหนึ่งคือเห็ดปวกเป็นเห็ดที่ล้างยากยาก
เอาว่าเฮ็ดยามนี้น่ะบ่ยากปานใดเราตัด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 
ตัดคอเลย
ตัดตีนมัน
<laughs>
ตัดตัดตัดแล้วก็ถิ้มลงน้ำ
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่สลอยตั้งกล้องไว้แล้วให้เพิ่นมาล้างนำเนาะ
ล้างซอย
เพราะว่ามันสินานแล้ว มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเราสิเฮ็ดให้กินดอกแกงก็ได้นึ่งก็ได้เฮ็ดแบบใดก็ได้ขอแต่ว่าอย่านอกเมนูที่ว่าเราบ่เคยเฮ็ด
เฮ็ดนำบ่ได้
แต่น่ะบ่เชื่อว่าเฮ็ดพิซซาเห็ดเนี่ยบ่แม่นเนาะ
เออก็ได้อยู่เดะพิซซาเห็ด เขาเห็นเขา อั่น อยู่พี่น้องต่างประเทศเพิ่นเฮ็ดพิซซาเห็ด
บ่บ่เฮ็ด บ่ได้บ่ได้เฮ็ดบ่เป็นเอ้อ
อืม ฮะ
เฮ็ดบ่เป็น
เอ้า เอาเห็ดแล้วก็โรยใส่หน้ามันซื่อซื่อแล้วก็
โอ้คันว่านั้นก็ง่าย
มันจัดมาแล้วหนึ่ง
ป๊าดหลายอีหลี
หลายเลย
เนาะ
เออ
เจ็บออกดูใบตองป๊าด
ครั้งแรก
พี่น้องว่าเสียดายตีนบ่ต้องเสียดายดอกเห็ดปวกน้อยเนี่ยตีนมันบ่บ่งามปานใด
อืม
อือตีนมันสิยาวซื่อๆแต่ว่ามันบ่อวบ
คือเราเว้าหั้นแหละ กินแล้วหยาบ หยาบแล้วก็ติดแข้วพร้อม เราเคี้ยวยากหั้นเดะ
ยำยาก
เราเคี้ยวเราหยำ หยำยากยาก เพื่อสิละเอียด
ยามกินข้าวบ่ควรกินไวกินอันใดต้องยำให้แหลกเคี้ยวให้แตกหลักอนามัยเฮาเฮ็ดเฮาเฮาอันหยังก็เฮาเข้าใจแม่นบ่เฮาใส่ใจเฮาใส่ใจเฮ็ดตามครูสั่งอย่าเผาพังยำแหลกจนกลืนเพิ่นโอ้ยเราไหมเราไหม
ก็เอาไว้พูดว่าเขา
บ่แล้วเราบ่ท้อง
เออ
พี่น้องฟังบ่ทัน
เออ
คันเราบ่ท้องก็ต้องเว้าไว้ยามกินข้าวบ่ควรกินไวกินอันใดต้องยำให้แหลกเคี้ยวให้แตกหลักอนามัยเฮาใส่ใจเฮ็ดตามเฮาตั้งใจเฮ็ดตามครูสั่งบ่เผาพังยำแหลกจงกลืนเฮาบ่ฝืนยำไวเผาโพด มันใส่โทษแขนเขาก็มีทั้งบ่ดีอาหารย่อยยากทั้งลำบากกระเพาะอาหารแม่นแม่นแม่นบ่ท้องของปอ
สอง
เออจือ <laughs> บ่ท่องภาษาอยู่ไทยมีอยู่พี่น้องคอมเมนต์มาดูบ่ว่าอยู่ไทยหรือประเทศใดก็ตามที่แบบ ตอนที่ว่าเฮาเรียนหนังสือน่ะมันสิมีบทที่ว่าเฮาเว้ามันมันมันพัดพัดกันแบบนี้เนาะไปเนาะมันคล่องเขาเอิ้นว่าบทท่องจื้อได้ตอนเขาโรงเรียนน่ะเวลาเขาโรงเรียนแหละครูให้ไปเล่าบทท่องน่ะยืนบางคนที่ว่าเขาเล่าบทท่องบ่เก่งน่ะยืนดึงสินจนสินสิขาดแล้วดึงสินมันขึ้นบ่ออกแต่ว่าบ่แม่นย่องเจ้าของเฮาน่ะวิชาคณิตศาสตร์ตอนเรียนภาษาเรียนอันอยู่ภาษาคณิตวิชาคณิตศาสตร์เนาะภาษาเอ้ยวิชาเลข <laughs> คณิตศาสตร์กับวิชาเลขกันแหละเออนั่นแหละพี่น้องรู้จักกี่ดอกวิชาคณิตศาสตร์เฮาจื่อได้ตอนเฮาเป็นเด็กน้อยนะบ่ไปโรงเรียนคันมื้อใดคณิตศาสตร์นะคันมื้อใดภาษาลาวนะตื่นตั้งแต่เช้าไปโลดบ่ท่องนะบ่เคยของได้มักสิบอยู่เรื่อยๆบ่แม่นขี้โม้มักเก้ามักสิบมักแปดได้เบิดคันเราบ่ท่องจื่อไวๆคันเราวิชาคณิตศาสตร์บ่มีแนวหัว
เห็นยังหนาเบื่อ
ไปตลาดแม่กาว่าทอนเงินตัวใดบ่ยืนเกาหัวอยู่จะถามก็ยังคนละอาย <laughs> เก่งอยู่เหรอวิชาเลขไพ่ว่าเก่งอะ
ก็
ก็
อืมเก่ง
เออโอ้ยก็จะลงเขาโทรศัพท์กัน
เอาไปแล้ว
หิวข้าว <laughs> นี่ ยังมีอยู่ด้วยนี่เนาะอ่าตีขี้ดินหลายเลยล้างน้ำที่สามเดี๋ยวไปตักเอาน้ำกัน
ไปแล้ว
หนึ่งสองสามอันนี้เขาเรียกว่าซึ่งพี่น้องเลยนี่นะซึ่งหนึ่งนี่อะไรเนี่ยคือบ่ตรงเด้อ
เห็นให้มันสั่งกันนะ
โหนบ่ซ้ำกันเนาะบ่ขี้ดินเนี่ยอยู่นะคะซ้ำให้ปลูกอยู่ในหม้อเวลาหนึ่งแล้วมันสิยุบคำว่ายุบก็คือแบบมันยอบบ่อิหยังบ่บัดนี้ ยุบลงอ๋อภาษาไทยเอิ้นยุบลงแม่นบ่แม่นแล้วนะพี่น้องอยู่ไทยเพิ่นโดดมันยังบ่ฮู้อยู่เด้อยุบลงเนี่ยจะเต็มหม้อใส่หม้อก็เต็ม ใส่คุก็ครึ่งมื้อนี้คุ้มค่าเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหาเอาใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นตอนสลอยไปนำเนาะเพราะว่าสลอยเราหากะมาฟังสวยๆนี่ไปหนึ่งก่อน
มันคือหักง่าย
เป็นหยังคือบอบบางแท้ขาดแล้วพี่น้อง ผู้ใดเป็นคนเสื่อมเหล็กแสนเคียงนี่นะเนี่ยเคียงมันขาขาดแล้วเชียวเนี่ย
ค้าขาย
เขาเอิ้นว่าถ้าอยากมีคู่เคียงให้เอาเคียงมาอยู่ในข้างคู่แฮ่แม่นได้บ่อยากมีคู่เคียงให้เอาเคียงมาไว้ในข้างบ่แม่นติผู้ใดอยากมีคู่เคียงให้เอาเคียง <laughs> อิหยังว่าสับสนเอออยู่แล้วนี่ลอยอย่าขวมเด้อหนึ่งเฮ็ดขวมบ่ได้อันนี้อย่าบึดหนึ่งอย่าพาปิดเด้อเอาหมอมันเซิงอยู่
เซิงแล้ว
มันหมอขวมนี่บ่ได้บ่ได้แท้ๆ
อืมอืม
เซิงแล้วบ่นี่สูงโพดบ่
เซิงแล้ว พอดีแหละ
ฮ้อนแล้วเด้อนี่เนี่ยโอเคแล้วพี่น้องนึ่งเห็ดเพราะว่าเราต้องนึ่งให้มันสุกคันบ่สุกมันสิเบื่อไฟมันไปทางพุ่นเนาะ
อืม
ไฟมันอยู่แต่ทางพี่อืมไปทางพุ่นเบิดไกลอยู่มันเซิงอยู่เลย
เซิง
ล้างมืออยู่ ใส่เลยคันแม่นว่าให้มันแซ่บนี่เอาเกลือมาโรยนำลืมเอาเกลือมานำ
ดู
โอเค <laughs> ซึ่งอันตรายพู้นแหละพี่น้องบ่รู้ว่าจักนาทีเนาะเพราะว่ากำหนดบ่ได้มันเป็นเตาฟืนบ่แม่นเตาถ่าน คือแดงบ่ดำดำ
นั่งพื้นกันได้อยู่
เดินโพดแฮงอยู่ไฟมันเสมอกัน นี่ขังอันนี้เนาะคันเราบ่ขังแล้วลมมันอู้ใส่อืมมันฮ้อนสุกแล้วจ้ะอืมสุกแล้วเฮ็ดจะได้สุกนะแต่ว่ายังบ่รู้ว่านั่นได้หรือบ่อ้าติฮ้อนนี่ตึงนะยุบแล้วพี่น้องเอ้ยเฮานี่ก็ยุบคือกันม้างแล้วติสวนนี่ม้างได้บ่
เอาละ
<laughs> สุกแล้วพี่น้องเฮาไขเบิ่งแล้วเฮาว่ามันสุกแล้วเฮาย้านไฟไหม้หม้อเอาไปเบิดเลยเด้เนาะ
อืมเอาเบิดนั่นก็ได้
อึ๊บปั่นข้าวเลยเด้นี่นะเออๆฮ้อนๆเอาไปบ่ได้เลย
เอาแต่ซึ่งหนึ่งก็ได้
ฮะบ่สิเอาไปซึ่งไปโอ้ก็แม่นของพี่น้องหิวข้าวแล้วอืม
โอ้ หนังมันเลยยังหลายอะ
น้ำมันจั่งใด ควันบึ้นๆอยู่เจ้าแปปั่นกินข้าวกับปิ้งปลาแล้วป๊า
ไม่ได้กินข้าวลูก งานมันเยอะ
ทางข้างมันคือไหม้
มันเป็นไหมเห็นว่า
เอามันก็ติดกันนะเนี่ย
ให้มันบ่ใบหมอ
เออ พอ
มันเหี่ยมันเหี่ยมันดอกไม้พด
นี่อ่าหลอดซึ่งเนาะ เอาเอาบ่วงตักลงดู อ้าเหี่ยบ่ได้แบบ กินแล้วเมาพี่น้อง
พอแล้ว
เมาเมาอิ่มเมาบ่จักอิ่ม
พอแล้ว ตักเบิดบ่ พอบ่
เออลืมได้ยังหลายอยู่
พอไว้
ว่าตอนหิวข้าวเด้
อยากไปจิบเขา
โย่
โอเค เนี่ยพี่น้องสุกแล้ว หอมคือหนึ่งเฮ็ดแล้วเนาะ แต่พาทิบเขา โยนหึมลงนี่บ่ได้กินดอกจะร้อยถือกล่องหันได้แป๊บนึง
พาดบักนี่กินบ่ได้ดอกฮะ
หวานหวานเลย แจ่ว ก็บ่ให้กินสอนกันเนาะ มาเด้อพี่น้องบอกไปเบิดสุขุสุคนหนึ่งเฮ็ดกับแจ่ว อืม <laughs> แม่ก็อีบ่อยู่บ้าน
อืม
เอาเผาเงิน มันเหลือค่าแขวเนาะ
อืมได้บอกมันข้างแถวแห่งวะ มันบ่แห้งแบบนั้น
ปิดด้วย
เหงามาแล้วบ่ค่ะ
หวานเนาะ แจ่วมันแจ่วยัง แจ่วบักหำ
ผมกลับมางาน
อืมแซ่บเลย เอาไปก่อยกินนะแซ่บเนาะ
หวานหวาน
ปลาจะว่าแห้งบ่แล้วจ้านี่นะ แห้งนี่ปลากระตายเบิดแล้วนี่นะปลากำลังหลายพี่น้อง โอ้ยแดดแห้งอีหลีปลาน้ำจนแห้งเนาะ เฮ้ยได้พายุสิมาอยู่บ่พี่น้องคอมเมนต์บอกให้เด้อเจ้าแปลว่าเบิ่งข่าวพายุเหลือสองลูก ย่านพายุบ่มาอยู่ คันพายุพ้นบ่มานี่มันแห้งเบิดแล้วไร่นาเฮานี่ อิ่มแล้วอิ่มแล้วเฮาสิเมื่อเนาะพี่น้อง ปาดเป็นอีหยังที่ว่ากินเห็ดปวกแล้วอิ่มจนไปบ่ได้ ฮุบกินฮุบกินอยู่เฮาบ่ได้เคยกินหลายส่ำนี้จักเทื่อหนึ่งเห็ดปวกพบกันใหม่วิดีโอหน้าอิ่ม <laughs> เว้าหยังก็บ่ถูก ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย กินอิ่มแล้วอยากนอน แห้งกระตุ้ยขึ้นอยู่นี่ เฮ็ดแล้วเฮาเหลือส่ำนี้พี่น้องนี่ เฮาสิเอาเข้าตู้เย็นไว้บางเทื่อคันมันอีแม่กับอีพ่อบ่กิน <laughs> คันเบิดแล้วอย่าอายเด้อพ่อแม่พี่น้องหลายคนได้บอกให้นึ่งไว้ใส่ตู้ไว้บัดมาเยี่ยมจังซี่ มากินเพิ่นว่าเฮาว่านึ่งใส่ตู้บ่แซ่บปานใดเนาะแม่เนาะมันเป็นมันเป็นเละๆหรือว่าตู้เฮามันบ่สดบ่
ตอนนั้นล่างบักลายนึงบัดนึงบัดหนึ่งแล้วน้อยเดียวนึง
อยู่พุท
อืมไปอัดไว้บ่เมื่อบัดนี้